สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม P.S GAMING นะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้ารถ evo นะ คันนี้ก็คือ evo หน่วยงานนะครับ เรียกว่าหน่วยงานดีกว่านะ มันสามารถเป็นได้ทั้งรถหมอแล้วก็รถตำรวจนะครับ ก็สามารถออกแบบลายได้นะ ก็คือถ้าอยากจะให้เป็นรถตำรวจก็เปลี่ยนลายนะครับ ให้เป็นรถตำรวจนะครับ ผมก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อยากให้เป็นรถหมอเราก็ใส่รถลายรถหมอไปนะครับ ก็คือ ambulance อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะ ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาโชว์มาดูนะครับว่ารถคันนี้วิ่งยังไงนะครับสมรรถนะเป็นยังไงแล้วก็การขับขี่เป็นยังไงนะครับก็คันนี้ผมจะให้มันขับเคลื่อน4ล้อนะครับเพราะว่าการขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะยังไงอ่ะดึงนะครับกำลัง แบบล้อหน้านะครับไม่ให้รถท้ายมันปัดได้ดีที่สุดนะครับถ้าใส่ล้อหลังแบบว่ากำลังวิ่งล้อหลัง2ล้ออย่างเดียวนะคือวิ่ง2ล้อหลังอ่ะไม่ใช่วิ่ง4ล้อนะครับท้ายมันจะปัดมากเลยนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูก่อนนะไปลุยกันเลยแล้วกันครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะว่าขับเคลื่อนล้อ4ล้อ4ล้อจริงๆนะครับเดี๋ยวดูกันก่อนนะเดี๋ยวให้ดูกันก่อน เห็นปะ นี่คือขับเคลื่อน4ล้อนะครับเดี๋ยวเรามาวิ่งให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน ว่าท้ายมันจะไม่ปัดนะครับมันจะปัดน้อยนะต้องเรียกว่ามันก็ปัดนะครับแต่ปัดน้อยนะครับ มันจะปัดน้อยนะครับ แล้วก็ใช้ spacebar drift ได้นิดนึงนะครับต้องกดตัว S ทิ้งไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับก็คือเหมือนใช้ S กับ spacebar พร้อมกันนะครับผม ก็จะกลายเป็น drift นะ ก็คันนี้ผมไม่ได้จูนให้มันโกงนะครับไม่ได้จูนให้มันโกงนะไม่ได้จูนให้มันแบบ เวอร์วังขนาดนั้นนะครับ เน้นแค่ความเร็วแล้วก็การขับขี่ดีๆนะครับ ก็ไซเรนนะครับไซเรนหรือหวอเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้มันช่วงเช้าๆนะครับมันอาจจะเหมือนไม่ค่อยสว่างนะแต่ก็คือถ้าตอนกลางคืนก็จะสว่างปกตินะครับแต่จริงๆก็ประมาณนี้ครับเพราะอีกอย่างคือผมลง mod ภาพสวยไปด้วยนะครับมันก็เลยเหมือนไม่ค่อยสว่างนะครับ ก็ไซเรนนี่คือสามารถใช้งานได้นะครับหน้าหลังก็ติดหมดนะครับนี่ข้างหน้าข้างหลังมีซ้ายขวาก็ติดนะครับ นะ ก็คือติดหมดนะครับผม ภายในรถนะครับก็ไม่ได้แย่นะ ภายในรถไม่ได้แย่นะครับคันนี้ถ้าจะใครสนใจจริงๆก็เดี๋ยวผมจะปล่อยอยู่ในราคา250นะครับก็คือ มีแบบว่าไงผมแก้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับก็คือแก้พวก สคริปต์บั๊กนะครับเรื่องไซเรนมันไม่ทำงานหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แต่งลายนะแต่งลายพวกออกแบบนะครับอันนี้คือผมคิดรวมไปเลยนะครับแล้วก็รวมจูนไปด้วยนะครับผมก็จูนด้วยอีก100นะครับก็เป็นราคาเนี่ยรวมแล้วก็คือ250นะครับผม นะ ก็ประมาณนี้ครับ ภายในก็ไม่ได้ดูแบบ สวยหรูขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูแย่เกินไปนะครับก็ ประมาณนี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งนะครับ วิ่งต่อเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็สามารถ เดี๋ยวผม เปลี่ยนสีให้ดูนิดนึงนะครับสีคันนี้ มันจะเป็นแนวแบบว่าสีเคลือบนะสี เปลี่ยนอย่างเงี้ยครับผม ถ้ารถหมอเนี่ยมันจะเป็นต้องไอ้นี่นะครับเป็นสีสว่างสว่างนะครับสีขาวนะครับสีชมพูได้หมดนะครับสีเหลืองแต่ถ้าสีดำนี่คือจะเหมือนรถดำไปเลยนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแต่งสไตล์ไหนนะแต่รถดำเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างคือ โลโก้หมอจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็แนะนำนะครับให้เป็นสีที่มีความสดนะครับหรือความสว่างนิดนึงนะครับ นะก็จะดีขึ้นนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ สีเอาสีที่มันชัดๆแล้วกันนะผมจะเน้นนี่สีนี้เลยนะครับสีเหลือง แล้วก็ ล้อนะครับล้อตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะครับผมเปลี่ยนล้อก่อนดีกว่านะ เปลี่ยนล้อแป๊บหนึ่ง ล้อเท่ๆกัน ล้อนี้ดีกว่านะล้อนี้พอโอเคอยู่ เดี๋ยวเราไปวิ่งกันครับ นี่ครับอันนี้ก็คือประมาณนี้ครับถ้าใครอยากให้เป็นรถตำรวจก็จะแต่งลายเป็นรถตำรวจได้นะครับแล้วใครสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยใน Discord ได้นะครับผม ก็ผมจะมี ลิงก์ Discord ให้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็พูดคุยกันได้นะครับสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวไปวิ่งกันต่อเลยแล้วกันนะครับเรา นอกเรื่องมาเยอะแล้ว คันนี้สามารถ drift ได้นะก็ใช้ S กับ Space Bar นะครับก็จะ drift ได้ง่ายนิดนึงเพื่อจังหวะที่เราจะต้องใช้ drift นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยวปกติเนี่ยก็คือให้ชะลอหรือแตะเบรกนิดนึงก็เลี้ยวได้ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ คันนี้ผมก็เน้นต้นรอบจัดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเอาไว้ตามโจรนะครับหรือเพื่อบางทีจะเอาไปไล่เคสก็ได้นะครับ คันนี้จะอยู่ประมาณ 250 ถึง 270 นะครับแล้วแต่ว่าสไตล์จะทางเซิร์ฟจะให้มันวิ่งสักเท่าไหร่นะครับจริงๆรถตำรวจเนี่ยแรงมากก็ไม่ได้แปลว่า จะมีผลเสียนะครับก็สามารถเอาไว้ไล่โจรได้นะครับบางทีปลายไหลๆอย่างเงี้ยครับ แล้วอีกอย่างคือมันนั่ง4คนได้นะครับถ้าเป็นรถหมอเนี่ยดีตรงนี้ว่านั่ง4คนนะครับเวลาไปรับเคสนะครับสมมุติว่าเป็นหมอผู้หญิงนะก็จะแบบจะให้มีคนอื่นขับให้ทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็สบายสะดวกสบายนะครับไปได้4คนนะครับผม โอ้โห ดิฟก่อนถึงทางโค้ง อันนี้ผมก็ทำให้มันขับเคลื่อน4ล้อนะเดี๋ยวผม ผมบอกเทคนิคหนึ่งแล้วกันคือถ้าไม่อยากให้มันท้ายปัดนะครับก็คือใช้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับส่งกำลังไปล้อหน้ามากหน่อยนะครับ เพราะว่าล้อหลังมีกำลังเยอะเนี่ยท้ายมันจะปัดแน่นอนนะครับก็ใช้กำลังไปที่ล้อหน้ามากหน่อยนะแต่จำเป็นต้องขับเคลื่อน4ล้อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาขึ้นเขาเนี่ย ไม่มีกำลังที่ล้อหลังอ่ะรถมันจะไต่นะครับมันจะเหมือนไม่ค่อยขึ้นนะล้อหน้านี่ฟรีตลอดทางเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะแล้วล้อหลังอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าท้ายมันจะปัดนะครับแล้วก็จะคุมยากนะเดี๋ยวผมทำให้ดูสมมุติว่าผมจะให้มันขับเคลื่อนล้อหลังครับใส่ตรงนี้เป็นเลข0หมดเลยนะครับผม แล้วก็ รีนะครับถ้าการขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือเวลาเลี้ยวโค้งเนี่ยท้ายมันจะฟรีนะครับสไลด์แล้วมันจะคุมยากนะครับผมเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เอาลืม save ลายเมื่อกี้ไม่เป็นไร อันนี้คือขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ท้ายมันจะฟรีแล้วต้นมันออกตัวช้านะครับดูนะ นี่แต่ฟรี นะอีกทีหนึ่ง นะครับจะเลี้ยวแบบ ไม่แตะเบรกนะครับเฮ้ย มันจะแบบคุมยากนิดนึงท้ายมันจะพยายามเบี่ยงออกนะครับ ท้ายมันจะพยายามเบี่ยงออกนะครับแต่มันเป็นมีข้อดีตรงที่ว่ามันดิฟง่ายนะครับเวลามันดิฟเนี่ย มันจะดิฟง่ายนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าล้อหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบตัวดันนะ ดันให้ล้อหน้ามันวิ่งตามนะครับอย่างเงี้ยนะแต่ก็คือมันจะดิฟง่ายนะครับ แต่ถ้าขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่า รถท้ายมันจะปัดน้อยนะครับหรือไม่ค่อยปัดเลยนะครับแต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่า เวลาขึ้นเขาหรือเวลาเจอเนินนะครับต้นมันจะช้านะครับมันจะออกตัวแบบอืดๆนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันผมใส่ตรงนี้เลข2แล้วกัน ให้วิ่งเฉพาะล้อหน้าไปเลยนะ แล้วเราไปดูกันครับผม ไปดูกัน คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นความรู้นะ นี่คือขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียวนะ แล้วเราก็จะวิ่งกันนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับท้ายมันจะไม่ค่อยปัดเลยเห็นไหมไม่ปัดเลยดีกว่านะครับถ้าขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย มันจะดึงแบบกำลังเต็มที่เลยนะครับดึงล้อหน้าเต็มที่เลยนะครับแต่สมมุติว่าเวลาเราขึ้นเขาหรือไต่ขอบหรือไต่เนินที่แบบจำเป็นที่ต้องให้รถขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้ไม่รู้ว่าเนินมันจะสูงไหม นะเดี๋ยวผมพาไปหาเนินสูงดีกว่ามาแถวนี้มันจะมีเนินสูงๆอยู่ นะครับน่าจะเป็นเนินนี้แหละนี่ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน แต่จริงๆมันก็ขึ้นนั่นแหละแต่มันจะขึ้นช้ากว่า4ล้อนะครับสมมติว่าเราขึ้นเนินชันๆนะสมมตินะเราไปขึ้นเขาชันๆเราตามโจรนะ สมมตินะครับ สมมติว่าเป็นเนินนี้นะดูล้อหน้านะครับมันจะฟรีๆนะ เนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับมันจะสไลด์อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม นี่ขับเคลื่อนเฉพาะล้อหน้านะครับแล้วสมมุติว่าผมเอาไปล้อแบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับส่งกำลังล้อหน้าเยอะกว่านิดนึงนะครับใส่ไปสัก เลข6เลข7ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากให้ขับเคลื่อนแบบ4ล้อเท่ากันก็ใส่เลข5นะครับ นะใส่เลข5นะครับแต่ผมจะให้มันลงไปที่ล้อหน้าเยอะนิดนึงก็ใส่เลข6ไปดีกว่านะครับ นิดเดียวนะครับไม่ได้ต้องการให้มันเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วเราก็เสกนะครับเรามาดูเนินเดิมนะก็คือขับเคลื่อน4ล้อนะครับตรงนี้ปกติแล้วเห็นไหมตอนนี้ขึ้นง่ายๆเลยเห็นปะ เนี่ยขึ้นสบายๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับก็ลองมาทักพูดคุยกันได้นะครับในลิงก์ Discord ด้านล่างนะครับ ก็วันนี้คงต้องขอตัวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับผมก็โอเคครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ